กันเด้อพี่น้อง สื่อภาษาอังกฤษ โอ้ย ยายนี่บ่ สวัสดีจ้า ยายนี่มาแอบอยู่ยามใดน้องยายนี่ ยายนาง มันดีเด้อพี่น้อง บ่แม่นนะคะเนาะ มันจะเจอเนื้อหาน้อยนะพี่น้องนะคะเนาะ ภาพที่เราแชร์ขึ้นมาบ่อยๆ ภาพเก่าแชร์ขึ้นมานะคะ พวกคอนโดคอนโดไปซั่นนะคะเนาะ นะคะ นั่นน่ะ แต่ละคนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ แม่สม <coughs> ยายนางเบิ่งจนมื้อใดเราจะปอกหน่อไม้แล้ว <laughs> นะคะ <laughs> มื้อใดเราจะปอกหน่อไม้แล้วเนาะนะคะเนาะ เพิ่นว่านะ เพิ่นว่านะคะเนาะ นะคะ แต่ว่าก็เบิ่งๆ ไปก็แม่นความจริงเด้ คันโฆษณาเขาเต็มนี่ แปลว่าได้เหรียญเขาหลายนะคะเนาะ คอมเมนต์ <laughs> นะคะเนาะ คันมี ดีใจนำทุกคนที่มีนะคะเนาะ ลุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นบ่ลุ้นเด้ คลิปเพิ่นจะโฆษณาเขาบ่เนาะค่ะเนาะ จ้า พี่ออน ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ นะคะเนาะ เพราะว่ายายนางก็บ่ได้มาทำเวลาดอกเนาะค่ะเนาะ แค่มาทักทายกันซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ แม้กระทั่งอันจิตตาเนาะ <laughs> จิตตาก็มาทั้งหลังบ้าน ทั้งหน้าบ้าน ทั้งนะคะ ขอบคุณหลายๆ เพิ่นว่านะ เพิ่นว่านะคะเนาะ นะคะ แต่ว่าก็เบิ่งๆ ไปก็แม่นความจริงเด้ คันโฆษณาเขาเต็มนี่ แปลว่าได้เหรียญเขาหลายนะคะเนาะ คอมเมนต์ค่ะ ว่าเป็นนำโทรศัพท์ก็บ่แม่น เข้ามาขอความรู้จากแม่นาง อยากได้ความรู้หยังน้อนะคะเนาะ ยายนางคงจะหมดครบนะคะ บ่ได้ไลฟ์มื้อเดียว เว้าสิบ่เป็นแล้วพี่น้องมื้อนี้นะคะเนาะ มาพูดมาคุยกันเด้อจ้า ผู้ใด <coughs> เล่น ขอบคุณหลายๆ นะคะเนาะ <laughs> สวัสดีแม่นาง สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ มาให้กำลังใจเนาะมื้อนี้นะคะ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กันเนาะ <coughs> คนนี้ผ่านแล้ว คันยาวหลาย โฆษณากับเขาตัวเดียวคือเก่าพี่น้องนะคะ เขาตัวเดียวคือเก่า นอกจากว่าเขาเจ้ามีอีหยังก็แปลว่าคลิปนั้นมันใช้บ่ได้เนาะค่ะเนาะ คลิปนั้นมันใช้บ่ได้ คันเป็นลำโพงนี่ก็จะเพราะว่ามันลำโพง มันต้องเป็นเพื่อนกันแล้ว เป็นเพื่อนกันโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นเพื่อนกันโดนแล้วได้เฮาน่ะ คนจ้ะพี่น้องนะคะเนาะ ของยายนางเครื่องนี่ก็เบิ่งพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ยายนางบ่ขึ้นเลยนะคะเนาะ คอมเมนต์ไม่มีสักตัวเลยนะคะเนาะ คอมเมนต์ด้วย หน้าที่มันจะขึ้นดีจ้ะพี่น้องนะคะเนาะ หน้าที่รับชมเฮาจะขึ้นดีนะคะ บอกทุกคนนะคะเนาะ บอกทุกคน บ่แม่นบอกแต่คุณเลยาไปเที่ยวป่าอ้อยเพิ่นมานะคะ รอบแรกโฆษณาบ่เข้าพี่น้อง รอบเบิ่งรอบสองก็น่าสนดอกนะคะเนาะ โฆษณาขึ้นก็ดีใจนะคะเนาะ น้องเด้อ ให้ผ่านเร็วๆ นะคะเนาะ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กันนะคะ ขอบคุณสำหรับกดไลค์รัวๆ นะพี่น้องนะคะเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จน้อยลงนะคะ ก็ยังว่าอยากให้พี่ให้น้องอะ เวลาลงคลิปลงหยังก็บ่ต้องแคร์หลายเด้อค่ะเด้อ อย่าแคร์ของเจ้าค่ะเนาะ 30 นาทีแล้วนะคะพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยายนางก็กำลังมันเว้าเรื่องการเบิ่งคลิปให้พี่น้องนะคะเนาะ จะได้รู้ว่าโฆษณาเข้าหรือบ่จังซี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าจิตตา <laughs> จิตตาคนสวยตานะพี่น้องนะคะเนาะ นะคะ เพิ่นมาเมตตา <laughs> เพิ่นเมตตาแต่อันนี้ละเนาะค่ะเนาะ แต่สตรีมเนาะค่ะเนาะ มีวิธีการแชร์ที่ถูกต้องนะคะ สวัสดีจ้า น้องฟุ้ง ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจเนาะ มื้อนี้ก็ <coughs> แต่ของยายนางอะบ่ได้ค่ะเนาะ บ่ได้ เพิ่นบ่ให้ <laughs> เพิ่นบ่เมตตา เลยจะไปกดต่อ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเว็บต่างๆ เนาะค่ะเนาะ เว็บต่างๆ เข้ามาเนาะค่ะ เว็บต่างๆ เข้ามา เขาเจ้าเตือนมาดอกว่า ก็เลยเอามาเตือน ดันไปทั่วทีป บ่ได้หาญาติๆ กัน เพิ่นบ่รู้ว่าเฮาเป็นญาติกันนะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮาเป็นพี่น้องกัน หรือว่าคนรู้ สวัสดีค่ะคุณหนูนา ไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะมื้อนี้นะคะ ไปถึงไหนกันแล้วเนาะ ทำงานก่อนจ้าคุณพี่จ้า ขอบคุณหลายๆ แต่ว่าคันคุณหนูนาไลฟ์จักโมงจักยามบอกใหม่แหน่เด้อค่ะเด้อ บอกยายนางใหม่แหน่ว่าไลฟ์จักโมงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนบ้านยายนางเบิ่งจบคู่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งจบ เพราะว่าเฮามีเวลาเบิ่งจบ คนที่เขาเจ้าบ่ผ่าน เขาเจ้าอาจจะมาเบิ่งให้เฮาแค่เผินๆ นะคะเนาะ เขาตึงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเนาะ นิดนึงก็ได้ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ก็บ่ได้มาทำเวลาดอกค่ะมื้อนี้เนาะ มาให้กำลังใจเพื่อนๆ ซื่อๆ เนาะค่ะ ใจมื้อนี้เนาะ คุณมงคล อันยายบาน ว่าหันยายนางไปย้อนหลังให้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่ออนค่ะ สวัสดีนะคะ ไปเบิ่งพี่ออนเต้นมานะคะ แชร์แต่อันเก่าๆ ขึ้นมานะคะเนาะ แชร์แต่อันเก่าๆ ขึ้นมา มันก็ทำให้เนื้อหามันน้อยลงนะพี่น้องนะคะ ทำให้เนื้อหาเนาะ คอมเมนต์บ่ขึ้น คันหมู่บ่อ่าน เขาก็บ่เห็นคอมเมนต์เฮาว่า <laughs> พี่น้องนะคะเนาะ เขาก็บ่เห็นคอมเมนต์เฮาว่าเนาะค่ะเนาะ คันแม่นอยู่ใกล้ๆ กันก็สิบอกได้พี่น้องเนาะ ยายนางก็เป็นคนที่อธิบายคนก็บ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องนะคะ อธิบายคนก็บ่ค่อยเป็น ไปเที่ยวป่าอ้อยเพิ่นมานะคะ รอบแรกโฆษณาบ่เข้าพี่น้อง รอบเบิ่งรอบสองก็น่าสะดอกนะคะเนาะ โฆษณาขึ้นก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ ของยายนางนี่คันหอยเบิ่งหมู่เด้อ ใช่ เราจะไม่เป็นเพื่อนพวกนั้นค่ะ แม่นค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าเดี๋ยวนี้มีโฆษณาอันนี้มาแปะเด้อค่ะเด้อ โฆษณาเว็บกัน คันแม่นอยู่ใกล้ๆ กันก็สิบอกได้พี่น้องเนาะ ยายนางก็เป็นคนที่อธิบายคนก็บ่ค่อยเป็นเนาะพี่น้องนะคะ อธิบายคนก็บ่ค่อยเป็น ค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ มาช้าไปหน่อยนะคะเนาะ บ่เป็นหยัง เห็นหน้ากันอยู่ค่ะ เห็นหน้ากันอยู่นะคะเนาะ โอเค สวัสดีนะคะ ลานะคะ ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จเด้อ เฮ็ดสิ่งใดให้สมปรารถนาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปไปให้ปังๆ ผู้ใดบ่ทันผ่านก็ผ่านเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง กระทั่งอันจิตตาเนาะ <laughs> จิตตาก็มาทั้งหลังบ้าน ทั้งหน้าบ้าน ทั้งนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อนะคะ ยายนางก็มาไลฟ์ทักทายเพื่อนๆ ซื่อๆ นะคะเนาะ ทักทายเพื่อนๆ ย้านพี่น้องลืมนะคะเนาะ ย้านพี่น้อง ของยายนางนี่ไปเบิ่งคลิปให้หมู่เด้อพี่น้อง คันอันใดโฆษณาบ่เข้ายายนางจะเบิ่งรอบสองจ้ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยายนางสิเป็นจั่งซี้ เอ้า โฆษณาเพิ่นคือบ่เข้าหือ ว่าซั่นล่ะ ช่องนี้เนาะ เพราะว่าเฮาได้เงินทางสตรีมแล้ว เฮาก็เน้นแต่สตรีมล่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เน้นแต่สตรีม ผู้ใดได้เรียลนำก็ต้องเน้นเรียล เพิ่นจะบอกอยู่ตรงหั้น กล่องข้อความสนับสนุนหั้นล่ะจ้ะ มันจะมีของเพื่อนแล้วก็ของเฮาล่ะจ้ะ เฮาก็จิ้มมือของเพื่อน โอ้ ของเฮา คู่มื้อนี้มีโฆษณาอันนั้นมาแปะเด้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ โฆษณาพวกการพนันเว็บการพนันต่างๆ เนาะค่ะเนาะ ปกติจะบ่มีเว็บ บ่เจอเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายนางอะในไลฟ์สดก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อค่ะเด้อ กรุณาก็เป็นต่อเด้อพี่น้องนะคะ เอามาเตือนกันต่อนะคะเนาะ เวลาคันคลิปเฮามีคุณภาพเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งคุณอองแปดเนาะค่ะเนาะ คลิปลาวก็ยาวเด้อพี่น้อง คลิปลาวยาวเนาะ ยายนางครั้งแรกโฆษณาบ่ขึ้นนะคะ โฆษณาไม่ขึ้นเนาะ เบิ่งให้มันจบแล้ว ปฏิสัมพันธ์ของเฮามันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติจ้ะพี่น้อง เหมือนเขาเจ้าจะดันมาให้เฮาเนาะ แล้วก็เส้นสีซาเลนของเฮาเนาะค่ะ อยู่หนึ่งก็สิเว้าบ่เป็นเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> นะคะ เว้าก็สิบ่เป็นแล้วพี่น้องจ๋าเนาะค่ะเนาะ เฮาเคยทำแล้วเฮาบ่ทำเนาะค่ะเนาะ เราเคยทำแล้วไม่ได้ทำ มันจะเป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งคลิปก็ได้เด้อพี่น้องนะคะเนาะ นะคะ นางพี่ขอตัวก่อนเด้อจ้า คอมเมนต์พี่บ่วิ่งจ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้าพี่เพนนะคะ เป็นกันทุก จะเบิ่งหน่อยก็ซ่าง ขอให้เบิ่งจบเนาะค่ะเนาะ ขอให้เบิ่งจบนะคะ บางคนก็ได้คลิปเรียวเด้อพี่น้อง บางคนก็ได้คลิปเรียวมาเนาะค่ะเนาะ เจ้าก็มาเบิ่งให้เฮาเพลินๆ นะคะ รู้อยู่นะคะว่าแบบเพลินๆ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บางคนจะคอมเมนต์ก็รู้แล้วว่าเบิ่งคลิปให้เฮาจบบ่จบนะคะเนาะ เบิ่งคลิปให้เฮาจบบ่จบ เบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามายายนางก็บอกเบิดจ้ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาของลูกของเต้าของสามีของหยังเนี่ย เอามาเบิ่งนะคะเนาะ เอามาเบิ่งย้อนหลัง ข้อยแชร์ได้หลาย ข้อยได้นาทีการรับชมหลาย บ่แม่นจ้ะพี่น้อง ผิดจ้ะพี่น้องนะคะเนาะ ผิดในการลงคลิปนะคะพี่น้อง เข้าใจผิด AI จะมองว่า เดี๋ยวก็รู้นะคะเนาะพี่น้องนะคะเนาะ แม่นางขอตัวจ้า แบตจะหมดจ้า ขอบคุณแม่หมายนะคะเด้อ นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ AI ไม่ได้บอกว่ามองว่าเราดีนะพี่น้อง บ่ได้บอก บ่ได้มองว่าเฮาลงคลิปหลายเด้ เพิ่นจะมองบอกว่าเจ้านี่บ่สร้างสรรค์ในการลงคลิปนะคะเนาะ บ่ ยายนางเบิ่งจนมื้อใดลาวจะปอกหน่อไม้แล้ว <laughs> นะคะ <laughs> มื้อใดลาวจะปอกหน่อไม้แล้วเนาะนะคะเนาะ <coughs> ความคิดเฮาบ่สร้างสรรค์เนาะค่ะเนาะ ความคิดเราบ่สร้างสรรค์ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกดไลค์นะจ๊ะ จริงใจบอกว่าสวัสดีพี่อาชญา ของความสนับสนุนนะคะเนาะ ว่าเราทำผิดอะไรหรือเปล่า เข้าไปจิ้มเบิ่งนะคะเนาะ นะคะ เพิ่นก็จะบอกอยู่ค่ะ เบิ่ง จะบอกอยู่ตรงหั้นล่ะ คันเฮาผิดอีหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคะเนาะ แต่แบบว่าโทรศัพท์เฮาอะ เครื่องนี้มันบ่ได้เล่นเนาะค่ะเนาะ เครื่องนี้มันบ่ได้เล่นก็เลยแบบบอกบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็เวลาลงคลิปลงหยังก็ให้เบิ่งดีๆ เนาะนะคะ ให้เบิ่งดีๆ เนาะค่ะ เวลาลงไปแล้วมันอาจจะเจอเนื้อหาน้อยนะพี่น้อง คันพี่น้องจักกันเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าจะส่งไปทั่วโลกเลยนะคะเนาะ กระจายกันไปทั่วนะคะ นอกจากว่าเฮาจะพิมพ์หากันแค่นั้นเนาะพี่น้องนะคะ ดีๆ สู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ เอาใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เรื่องการ <coughs> เบิ่งคลิปเนาะค่ะเนาะ เวลาดูคลิปในกันนะพี่น้องนะคะ เบิ่งคลิปจบก็รอปรับน้อยแชร์มากไม่ดีพี่น้องนะคะ เวลาแชร์ของคนอื่นมาก็บ่ดีคือกันนะพี่น้องเด้อนะคะ แชร์ของคนอื่นมาแชร์ได้ แต่ว่าจะมาคอมเมนต์บ่เห็นก็เป็นหลายคนอยู่ บ่ได้เป็นแค่บางคนเด้ บ่ได้เป็นแค่ยายนางจังซี้นะคะเนาะ คนอื่นเห็นซุมื้อค่ะ อ๋อ นะคะ อาจจะดันหนีนะคะเนาะ สวัสดีค่ะคุณหนูนา ไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะมื้อนี้นะคะ ไปถึงไหนกันแล้วเนาะ ทำงานก่อนจ้าคุณพี่จ้า ขอบคุณหลายๆ แม่คำหมายด้วยจ้า ที่มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ทุกคนนะคะเด้อ ที่มาให้กำลังใจเนาะนะคะ ยายนางก็ขอให้กำลังใจเพื่อนๆ คืนนะคะเนาะ <laughs> นะคะเนาะ นอกจากว่าคนไลค์นี่ คันบ่อ่านชื่อนี่ โอ้ย คอมเมนต์ก็ขึ้นบ่จังซี้นะพี่น้องนะคะเนาะ เพราะว่าของยายนางเครื่องหนึ่งก็คอมเมนต์บ่ขึ้นคือกันเนาะค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ มาช้าไปหน่อยนะคะเนาะ บ่เป็นหยัง เห็นหน้ากันอยู่ค่ะ เห็นหน้ากันอยู่นะคะเนาะ โอเค สวัสดีนะคะ